ตะกร้านี้เป็นตะกร้าเก็บไข่
คุณผู้ชายพูดค่ะ
นี้เป็นเครื่องเคียงข้าวต้ม
นกยูงจ๋าเด็กๆเอากล้วยมาให้พอหันดูดูเอ๊ะไม่ใช่เด็กแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยืนสองขาด้วยเก่งจังเลย
อ่ะกล้วยกล้วยใหญ่มาพอให้กินกล้วยแล้วมันไม่ยอมกินหญ้า
อ๋อ
มันมันชอบ
มันชอบกล้วย อะไรจ๊ะ
พื้นที่ส่วนกลางหรือระเบียงเราจะตั้งใจจะให้เชื่อมต่อกันในทุกๆห้องนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับผมนายประดิษฐ์ราชเมืองขวาง
ดิฉันนางสิริพรราชเมืองขวางค่ะ
แรงบันดาลใจในการสร้างที่พักตรงนี้นะครับก็เกิดจากความไม่ตั้งใจ หลังจากเราเกษียณแล้วเราก็คิดว่าจะมาสร้างบ้านที่อยู่อาศัยเป็นบ้านส่วนตัวเล็กๆเฝ้าผืนแผ่นดินตรงนี้ซึ่งเรามีพื้นที่อยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ไร่ก็มาปรึกษากับครอบครัว ว่าจะทำดีไหมก็ประกอบกับว่าลูกชายนั้นเขามีความสามารถในการถ่ายภาพมีเทคนิคในการเสนอข้อมูลในเรื่องของห้องพักก็เริ่มแรกก็ได้รับ นักท่องเที่ยวจากหาดใหญ่นะส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นลูกค้าขาประจำ เมื่อเราหยุดการเลี้ยงหมูเราก็มาเลี้ยงสัตว์เพื่อการดูเล่นเป็นส่วนใหญ่นะครับสัตว์เลี้ยงที่เรามีก็ตั้งแต่มีกระต่ายมีนกยูงม้าแกะวัวไก่ไข่นะสำหรับให้เด็กๆได้เก็บนะครับจึงเป็นที่มาของคำว่าความสเตย์นะครับ
ไปให้อาหารสัตว์กันค่ะ ตะกร้าสำหรับให้อาหารสัตว์ ตะกร้านี้เป็นตะกร้าเก็บไข่
เด็กผู้หญิงเนี่ยเขาเขาจะชอบกระต่ายนะครับเขาอยากจะจับอยากจะเอามาอุ้ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยืนสองขาด้วยเก่งจังเลย โอ้ยยืนเรียบร้อยเชียว
เอานกนกยูงนี่เอาเอากล้วยนะ
ใช่
นกยูงจ๋าเด็กๆเอากล้วยมาให้พอหันดู
คนแก่
หันดูเอ๊ะไม่ใช่เด็กแล้ว หนึ่งชิ้นก็พอ แบ่งกันนกยูงนี่ต้องควักตู้ก็เวลาเราควักนกยูงเราต้องเอาไข่ไก่นะใส่ร่วมไปด้วยไก่นั้นมันออกไข่ยี่สิบสองวันนกยูงยี่สิบแปดวัน นกยูงที่เลี้ยงนี่เป็นนกยูงพันธุ์อินเดียถ้าเป็นพันธุ์ไทยนั้นต้องมีใบอนุญาตมานี่ก็เป็นสัตว์ที่กินอาหารแบบแทะเล็ม อ่ากล้วยกล้วยใหญ่มาพอพอให้กินกล้วยแล้วมันไม่ยอมกินหญ้า
อ๋อ
มันมันมันชอบกล้วย
มันชอบกล้วย มันจะเคยตัวมันจะเคยตัว
มันชอบกล้วยแล้วเนี่ยมันเมินหญ้าเลย
มันเหมือนเนี่ย
อ่าม้าที่เราเลี้ยงนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นม้าพันธุ์พื้นเมืองอ่าเลี้ยงก็มีจุดประสงค์ที่จะ ให้เด็กได้นั่งบนหลังม้าแล้วก็ ผมนี่จะจูงม้าบริเวณหน้าบ้านเราจะเว้นพื้นที่ไว้ส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไว้จูงม้าเดินในบริเวณนะครับ
น้องชื่ออะไรครับ ขอจับหน่อยนะครับ อืม ใจดีจังเลย
สวัสดีครับผมผมโมไนราชเมืองขวางครับ ตอนนี้ทำอยู่ปากคลองฟาร์มสเตย์ฮะเอ่อที่พักของเราตอนนี้จะมีทั้งหมด หก ห้องนะครับผมห้องพักบริเวณชั้น สอง ตัว สาม ห้อง แล้วก็มีบริเวณชั้น หนึ่ง อีก สาม ห้องครับ สำหรับพื้นที่ส่วนกลางหรือระเบียงเราจะตั้งใจจะให้เชื่อมต่อกันในทุกๆห้องนะครับผมให้ทุกห้องสามารถใช้พื้นที่นั่งเล่นหรือเพิ่มพื้นที่ในการใช้สอยมากขึ้นครับผม
ในปัจจุบันนี้มีความรู้สึกว่า
มีความพึงพอใจอะค่ะ
มีความรู้สึกว่าพึงพอใจนะครับที่ได้รับการติดต่อจากลูกค้าบ่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัน
วันศุกร์เสาร์อะค่ะ ศุกร์วันศุกร์วันเสาร์ลูกค้าจะ
ครับ จะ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 มีตลอดมีตลอด
ได้รับ ค่ะ
ครับ การประกอบธุรกิจฟาร์มนะครับนะผมนี่ทำฟาร์มมาเป็นเป็นรุ่นที่สองนะครับต่อจากคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเดิมประตูฟาร์มเราอยู่ทางด้านทิศตะวันตก นะเราทำฟาร์มเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูมาก่อน พอมามีห้องพักเนี่ยเราจะทำอย่างไร หมูปัญหามันมีอยู่ว่ามันอาจจะมีมลภาวะทางกลิ่นบ้างนะครับก็พยายามเลิกไปนะครับทีละนิดทีละหน่อยจนกระทั่งว่าขณะนี้นี่หมูนี่ก็เลิกหมด
ใช่ใช่ค่ะ
สำหรับวัวนะครับนะเราเลี้ยงเป็นเป็นเป็นโคขุนนะครับนะจะเลือกสายพันธุ์วัวที่สองสายเลือดก็คือแม่จะเป็นพื้นเมืองและก็สายเลือดพ่อเนี่ยจะเป็นเชื้อผสมนะเข้ามามากกว่าจะเลี้ยงง่ายโตเร็วแต่ว่าช่วงนี้เราเลี้ยงให้เกิดโครงมันก่อนเกิดโครงสร้างสร้างกระดูกไปก่อนเมื่อได้อายุประมาณสักสี่ปีนะเราก็จะเสริมด้วยอาหารสำเร็จรูปนะก็จะได้น้ำหนักถึง เจ็ดร้อยกิโล อ่าอ่าต่อไปเดี๋ยวเราเราจะให้อาหารแกะเอาเปิดประตูแกะมานะแกะนี่เป็นสัตว์ที่น่ารักติดต่อซื้อเข้ามาเฉพาะตัวผู้กับตัวเมียนะครับเมื่อหนึ่งปีที่แล้วแล้วก็ อาหารที่เขาโปรดที่สุดก็คือกล้วยครับนะเลี้ยงด้วยกล้วย ผมจะบอกลูกค้าว่าเด็กๆอย่าอย่าหิ้วตะกร้าเพราะว่าแกะนี้เนี่ยมันจะกระโดดและก็กระทุ้งไอ้กล้วยหล่นจากตะกร้านะมันทำบ่อยๆก็เกิดเป็นความเคยชินสามารถที่จะยื่นกับมือได้เลยแกะนั้นเขาจะไม่มีเขี้ยวนะไม่น่ากลัวเลยและก็น่ารักด้วย
เอ่อในห้องพักส่วนนี้ก็จะเป็นห้องพักส่วนบนตัวบ้านด้านบนนะครับจะมี living อยู่ด้านบนนะครับผมก็จะมาดูในส่วนของ living กันในส่วนของตัวบ้านแล้วก็ห้องพักบนตัวบ้านนะครับซึ่งจะมี living อยู่ในฝั่งนี้บริเวณด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่จะมีในส่วนของพื้นที่นั่งเล่นมีทีวี ส่วนกลางให้ได้ relax เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นก็จะมีมุมกาแฟมีมุมหนังสือสามารถมานั่งเอ่อชิลๆแล้วก็ชมบรรยากาศสระน้ำไปได้อะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าอยากให้ทุกท่านได้สัมผัสถึงความเป็นธรรมชาติเอ่อสัมผัสถึงลมที่พัดเข้ามาสัมผัสถึงแสงแดดอะไรเงี้ยครับผมเราก็จะใช้ช่องเปิดค่อนข้างจะเยอะพื้นที่ระเบียงที่เปิดโล่งเอ่อที่จะมี เอ่อเป็นเหมือนพื้นที่ให้นั่งเล่นชมบรรยากาศสวนและบรรยากาศภายในฟาร์มครับสำหรับระเบียงด้านนอกนอกจากจะได้วิวในส่วนของบรรยากาศสวนแล้วนะครับผมเราก็ยังมีได้วิวในส่วนของบรรยากาศสระน้ำอีกด้วย ซึ่งถ้าเป็นครอบครัวก็จะใช้พื้นที่ด้านบน ผู้ใหญ่อาจจะมองอยู่ด้านบน ซึ่งมองเอ่อในส่วนของลูกหลานที่เล่นน้ำอยู่ทางด้านล่างอะไรเงี้ยครับผม ก็สระว่ายน้ำของเราจะมีทั้งสองสระครับทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่
ไข่ที่อยู่ตรงหน้าเรานี้นะครับเป็นไข่ที่เราผลิตเองจากในฟาร์มนะครับเราเลี้ยงไก่ไข่ประมาณสามร้อยกว่าตัว
อ้าวปีก
อะไรจ๊ะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ลูกค้าได้เข้าไปเก็บไข่ด้วยตอนเช้า นำไข่มาบริโภคเป็นอาหารมื้อเช้าด้วยไข่ของเรานั้นนี่จะจะสดมาก
ไปเก็บไข่กัน
เด็กๆนี่จะชอบในการเก็บไข่ นะเราจะเลี้ยงไก่ในแต่ละรุ่นเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณสิบแปดเดือนนะหรือว่าหนึ่งปีครึ่ง
วันนี้พาครูหมูมาเป็นลูกจ้างฟาร์มไก่
สำหรับไก่ในแต่ละรุ่นนะครับนะพอเลี้ยงเสร็จแล้วก็เขาจะเป็นไก่แก่ นะขายทอดตลาดไปอีกครั้งหนึ่งครับ
สำหรับห้องพักของเราและอาหารเช้าก็จะรวมอยู่ในราคาห้องพักแล้วนะครับ ซึ่งอาหารเช้าของเราก็จะเป็นอาหารพื้นถิ่นที่อยากให้ลูกค้าที่มาพักได้สัมผัสถึงความเป็นพื้นถิ่นของพัทลุง เราก็เลยนำเสนออาหารพื้นถิ่นในรูปแบบขนมพื้นบ้านและก็อาหารเช้าที่เป็น ในชาวท้องถิ่นรับประทานกันที่นี่ครับ ครับผมสำหรับกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือปั่นจักรยาน ซึ่งจะไม่ได้คิดเอ่อมีค่าบริการแล้วนะครับผมจะฟรีรวมอยู่ในกิจกรรมแล้ว ก็เส้นทางปั่นประมาณ หนึ่ง กิโล รอบชุมชนจะไปสิ้นสุดอยู่ที่บริเวณสถานีรถไฟปากคลองครับ
ถ้าใครมองหาที่พักในลักษณะอย่างนี้นะครับเชิญเลยครับที่ปากคลองฟาร์มสเตย์ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับเส้นทางถนน
สายควนขนุนทะเลน้อยค่ะ
สายควนขนุนทะเลน้อยเลี้ยวที่มุมรั้วของโรงเรียนวัดภูเขาทองลูกค้าของเราส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นครอบครัวมีคนสามวัยรุ่นคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่และก็ลูก
ครับผมขอขอบคุณนะครับ แล้วพบกันที่ปากคลองฟาร์มสเตย์ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ
ชีวิตของเรานะคะ นอกจากจะเที่ยวสนุกมีชีวิตที่เป็นสุขแล้วนะคะ เราก็ต้องมีสุขภาพที่ดีนะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ ติดตามเพจของเรา YouTube ของเรานะคะ เที่ยวสนุกสุขภาพดีชีวีเป็นสุขค่ะ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ